ครับ สวัสดี มื้อนี้กับบ่าวต๊ะคำตากล้าครับผม มื้อนี้บ่าวต๊ะคำตากล้าได้ออกมาเล่นอยู่ครับ ทุกผู้ทุกคนก็จะพอฮู้จักเนาะว่าด้านนอกใด เพราะว่าหม่องนี้บ่าวต๊ะมาเล่นอยู่ประจำอยู่แล้ว แต่เฮ็ดเฮือนบ่าวนิพนธ์นี่ นี่นะครับ เฮือนบ่าวนิพนธ์นี่แหละ อยู่โคกหนองนาคือเก่าครับ มื้อนี้ได้มาชมบรรยากาศอยู่โคกหนองนา มีโอกาสได้เข้ามาก็เลยเข้ามาเบิ่งวิโรจน์พาเพลิน เพิ่นได้มาเฮ็ดงานอยู่นี่อีก เพราะว่าได้มาติดฝ้าให้บ่าวนิพนธ์เนาะ แต่จะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งไอ้วิโรจน์พาเพลินเพิ่นไอ้อันนี้ติดฝ้า บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นตอนใดแล้ว เพราะว่าบ่าวต๊ะบ่ได้มากะโดนเติบแล้ว นี่ครับ บรรยากาศโคกหนองนากับบรรยากาศยามแลงคือเก่าครับ <laughs> ไป พาเข้าไปด้านในครับ โอ้ โอ้
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ บ่เห็นกันโดนเลยนี่
มาทางนี้ มาทางนี้ยังแจ้ง มาทางนี้ยังแจ้งสิ
ทางนี้ก็แจ้งคือกัน
แจ้งหรือเปล่า
แจ้งครับ แจ้ง
โอ้ บ่ได้เลย
เอา
วิโรจน์พาเพลินมาแจ้งๆ เลย
มาแจ้งๆ
ไปไสมาเขาเนี่ย
เลาะๆ แหละๆ อยู่นำบ้าน
โอ้ เนาะ เห็นขายปลาเฉยอยู่เมื่อวาน
โอ้ย มันต้องเป็นอาชีพนั่นแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
แม่นบ่
แม่น
เฮ็ดอาชีพขายปลาเนาะ
อาชีพขายปลา
โอ้ ดีดีดี เอา สู้ไปเนาะ
หาก็ได้เข้ามาโดนเติบไปเด้
หลังจากที่ห่างหายไปเท่าใดก่อน
โอ้ หลายเดือนอยู่
หลายเดือนแล้วเนาะ ขอสกูดำกับ
แต่เฮ็ดเฮือนหลังพุ่นบ่ หรือหลังนี้ หลังนี้เลยเว้ย
หลังนี้ล่ะ
แต่ยิงไม้ฝาโซล่า แล้วก็เงียบ เงียบหายไปเลย
เงียบหายไปเลยเนาะ
บ่ได้ค่อยเข้ามา
บ่มาเอาเงินค่าแรงเลย
โอ้ย เอาเลย
เอาไว้หั่นแล้วเนาะ
เอาไปหั่นละ
ยังได้หลายเนาะ
เงินมันบ่บูดบ่เน่าดอก
แม่นบ่
หาไม่ได้อยู่
เออ
เอา เฮ็ดหยังก่อน
อันนี้บ่
แม่น
อันนี้เป็นฝ้าที่ ฝ้าพิเศษเด้นี่
โอ้ คือเอาไปรอบนึงแล้ว
อันนี้คือชั้นบน
โอ้
บาดนี้ที่แรกว่าสิเฮ็ดไปเรียบๆ จังซี่ล่ะ บาดนี้ไปมา เอ๊ะ
เกิดไอเดียขึ้นมาอีก
เกิดไอเดียขึ้นมา เอาเป็นรูปคิตตี้บาดนี้
โอ้
นี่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 
โอ้ นี่บ่
คิตตี้ใหญ่เลยนี่
แบบใหญ่ๆ เลยตัวนี้
แม่น
ผู้ใดออกแบบให้ตัวนี้
บ่าวนิพนธ์
โอ้ บ่าวนิพนธ์ออกแบบเอง
แม่น ตากล้า
เฮาต้องเบิ่งให้มันตอนเสร็จสมบูรณ์แบบ มันจั่งสิงาม
แม่น
เพราะเฮาเบิ่งเพลินๆ ไปซะก่อน
ใช่ ครับเลยเนาะ มื้อนี้บ่ตึกปลาบ่
มื้อนี้บ่ มื้อนี้ พักไว้ซะก่อน ปลาหลายโพด จักปลามาใส่เต็มตลาดหนึ่ง
บ่ เอ้า คือเป็นซั่น
บ่ฮู้ว่าปลามาทางใด มันหลายเจ้าหลายหม่องหลายบ่อนโพด
แม่นบ่ตา โอ้
ลงไปเบิ่งแน่ เดี๋ยวได้แตกบึบๆ <laughs> จักปลามาจากทางใด
แม่ค้าทางไหนก็สั่งเมื่อวานนี่นั่น
แม่ค้าทางไหน
ที่สั่ง 50 กิโล บ้านม่วงบ่
โอ้ ไอ้ 50 กิโลนั่นบ่
เออ
บ้านม่วง บ้านม่วง
โอ้
มีบ้านม่วงกับคำตากล้า มีอยู่สองหม่องเท่านั้น
ตลาดทางอื่นเด้
ก็ยังบ่ฮอดออกภายนอกแหม
บ่
ก็เอาเลาะๆ เขตอำเภอเฮาซะก่อน เลาะบ้านใกล้ๆ ซะก่อน
เลาะๆ บ้านเจ้าของซะก่อนติ
แม่น
ดีๆๆ มาถือไว้ก่อน
เฮ็ดไปเรื่อยๆ งานเสริม เอาขึ้นมื้อนี้เลยบ่นี่
แม่น
ขึ้นมื้อนี้เลย
ว่าสิขึ้นมื้อนี้ จักสิทันบ่ทันดอก
<laughs> ค่ำแล้วติ
ทันบ่ทันก็สิมื้อใหม่พุ้นล่ะ อ๋อ
ห้องมืดทึบดีเว้ย
ทึบดีบ่
แม่น บรรยากาศนอนยามกลางเว็นแล้วนี่ ปิดประตูเข้า ปิดผ้าม่านเข้า โอ้ย
สุดยอดเลย
ยามเว็นนี่ อ้าว โอ้ เอา ตีโค้งก็จะเสร็จสิ้นแล้ว
อันนี้มันก็ ตัวนี้ ตัวนี้เขาก็พับมานี่
นี่ ในการ
เดี๋ยวเราไปกัน
มานี่ผม นี่อีกห้องหนึ่ง นี่ห้องนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเฮ็ดคือกันกับห้องนั้นบ่ ก็บ่รู้คือกัน เดี๋ยวถ้ารายละเอียดของบ่าวนิพนธ์ออกมาซะก่อน นี่พาพี่น้องมาเบิ่งด้านนอกครับ โอ้ บรรยากาศยามแลง 5-6 โมงแลงแล้ว 5 โมง 5 โมงแล้ว โอ้ บรรยากาศยังดีครับ เป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติครับ เป็นไฮ่นา หม่องข้าวเขาเจ้าเหลืองเนี่ย ดีครับบรรยากาศ นี่ ตัวนี้เป็นซาน เป็นทางย่างมาเล่น โอ้โห นะ บ่ได้ออกมาโดนก็เปลี่ยนแปลงไปหลายเติบครับ เอา ย่างไปนำเหล็ก โอ้ น้ำบกลงหลายแล้ว โอ้ เพชรนะ โอ้ เปลี่ยนแปลงไปหลายเติบนะครับ โอ้ ปลาคือบ่ค่อยบ่อน เบิ่นบ่าวนิพนธ์เพิ่นเอาขึ้นกินหลายตัวแล้วพี่น้อง ทางพุ้นมันยังบ่ตัดครับ ตัดหญ้าเพิ่นตัดไปทางนี้ซะก่อน โอ้ เอา เดี๋ยวบ่าวต๊ะจะพาไปหาย่างเลาะเบิ่งด้านหน้าเนาะ พาไปชมพร้อมๆ กันครับ พุ้น ชมด้านหน้า เพราะว่าบ่าวต๊ะก็อยากย่างเบิ่งคือกัน เพราะว่าบ่ได้ออกมาก็จะออกมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมเนาะ ครับ ไปรอชมกันด้านหน้าเลยครับผม เอาพี่น้อง มันพาพี่น้องออกมาด้านนอกครับ นี่บรรยากาศอยู่ด้านนอก พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่ง โอ้ บรรยากาศยังดีครับ โอ้ เพิ่นลงดินใหม่ครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเฮ็ดจั่งใด บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเฮ็ดอิหยังต่อออกมาอีก หรือจะเฮ็ดห้องออกมาอีกบ่ หรือจั่งใดก็บ่าวต๊ะคำตากล้ายังบ่รู้ครับ ต้องได้สอบถามบ่าวนิพนธ์อีก เพราะตอนนี้บ่าวนิพนธ์บ่อยู่ครับ เพิ่นไปเฮ็ดธุระแล้วครับ เพิ่นไปเฮ็ดธุระอยู่ทางนอก เพิ่นออกไปเฮ็ดธุระด้านนอกก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเข้ามาตอนใด ก็บ่าวต๊ะอยู่นี่กับช่างวิโรจน์ แล้วก็อีปิน ก็อยู่เป็นหมู่อีปินพร้อมครับ ก็อยู่กันไป นี่ เป็นสวนของอีปินครับนี่ ก็บ่ได้มาดนแล้วก็หากะเห็นครับ สวนเพิ่น บ่ฮู้ว่าเพิ่นปลูกอิหยังไว้แน่ก็ยังเนาะ ก็จะพาพี่น้องย่างไปชม ไปย่างไปชมพร้อมๆ กันครับนี่ โอ้ บักฮุ่งเพิ่นดกนี่ บักฮุ่งดกสุดต้นครับ พุ้นนะ โอ้ บักฮุ่งก็หลายต้นด้านนี่พุ้นนะ พี่น้อง ดกคักบักฮุ่ง พืชผักสวนครัว บักถั่วเพิ่นก็ยำยางอยู่ดกคัก โอ้ สุดยอด สุดยอด ผักไส่ นี่ อ่อมใส่หนูครับ ชั้นหนึ่งเลยนี่ ชั้นหนึ่งเลยพี่น้อง อ่อมใส่หนูนี่ขมอำลำแซ่บๆ เลยนี่ เอา นี่ มันพี่ก็พาพี่น้องออกมาเบิ่งบรรยากาศแบบอยู่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์ ช่วงแลงเนาะ ช่วงแลงกับมื้อนี้บ่าวเอเพิ่นก็บ่อยู่ครับ มื้อนี้บ่าวเอเพิ่นกลับบ้านไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำซอยแม่เพิ่นอยู่ทางบ้านเนาะ มื้อนี้บ่าวต๊ะก็อยู่กับวิโรจน์พาเพลินแหน่ ไอ้ปิ่นแหน่ น้องจีแอลแหน่ครับ ก็พากันมาเบิ่งวิโรจน์พาเพลินเพิ่นเฮ็ดงานพร้อม กับมื้อนี้บ่าวต๊ะก็มาเล่น บ่ได้ออกมาโดนแล้วครับ ก็เลยออกมาเล่นอยู่นี่พร้อมนะครับ บรรยากาศก็ดีคือเก่าครับ เอ้า มื้อนี้ก็บ่าวต๊ะคำตากล้าก็ออกมาเล่นเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงนี้ครับผม ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์บ่าวต๊ะคำตากล้าครับผม เดี๋ยวมื้อใหม่ เดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้าจะออกมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมอีกคือเก่า ถ้าบ่ได้ไปเฮ็ดนำปลาครับ เพราะว่าช่วงนี้บ่าวต๊ะก็ยากนำปลาเนาะ ปลาดุกก็ช่วงนี้ก็กำลังขึ้นหลาย กำลังเอาขึ้นขายหลาย คนมารับหลายเกินไป ก็อยู่กันสองคนกับบ่าวต้นเพิ่น ก็มื้อนี้ก็ว่างก็เลยได้ออกมาหาบ่าวนิพนธ์ อ่ะ มื้อนี้บ่าวต๊ะคำตากล้าไปแล้วผม เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะ